สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้ครับทางบ่าวก๊อปทางช่องบ้านสวนแม่ปอ channel นะครับ ก็จะพามาชมนะครับ ไร่มันสำปะหลังครับ ก่อนคลิปก่อนหน้านี้ครับที่ได้ว่า ใช้ยาฆ่าหญ้าฉีดหญ้านะครับ พร้อมยาคุมนะครับ บางคอมเมนต์นะครับ ก็บอกว่ารีวิวให้ดูหน่อยครับ ว่ามันมีผลกระทบต่อมันสำปะหลังของเราไหมนะครับ ก็วันนี้ก็ จะพามาชมนะครับ นี่ครับด้านหลังผมนะครับ ครับผมก็นี่ครับ ก็ช่วงนี้ครับแล้งนานนะครับฝนฝนทิ้งช่วง นานมากแล้วครับสองอาทิตย์ได้มั้งครับสองสามอาทิตย์แล้วเนี่ย ตั้งแต่ผมฉีดมาก็ ฝนก็ห่างๆมาเลยนะครับ อ่า ผมพาดูนะครับข้างล่างนะครับ การฉีดนะครับไม่มีหญ้าแล้วนะครับ นี่ครับ หญ้าก็จะตายตายหน่อยนึงครับ ส่วนผลกระทบนะครับก็ ก็มีใบล่างๆครับล่างๆนิดๆหน่อยครับ เดี๋ยวมันก็ร่วงครับแต่ข้างบนก็ไม่เป็นไรครับ มันก็เขียวสวยงาม ปกติเหมือนเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาเดินไปดูข้างในนะครับ ตรงดูหญ้าตรงที่มันรกๆนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็เท่าที่เดินมานะครับก็หญ้าก็ตายหมดแล้วนะ นะครับ นี่ก็มีร่องรอยนะครับ ตายนะครับอันนี้ผ่านไป อันนี้ฉีดช่วงแรกนะครับผ่านไปก็ประมาณ สิบกว่าวันแล้วนะครับ หญ้าก็ ตายหมดแล้วครับ เราไปดูข้างข้างล่างก่อนนะครับ ไหนเดินไปดูเลยครับ เนี่ยครับ เหลืองหมดเลยเห็นไหมครับ ลูกก่อนๆจะเห็นว่าเขียว เป็นแพรเลยนะครับ มันไม่คุมเท่าไหร่นะครับ หญ้าก็จะเกิด นี่ครับที่ที่ฉีดมานะครับ ตายนะครับ ที่ผสมยาคุมด้วยนะครับก็ให้มันได้คุมหญ้าได้นานมากขึ้นนะครับ ไม่ให้มันเกิดครับ เมล็ดที่มัน นั่นนะครับ ก็ถือว่าคุมได้นะครับ หญ้าใหม่ก็ยังไม่เห็นเลยนะครับเห็นไหมครับ หญ้าเก่าก็ตายนะครับ ส่วนมันก็ เขียวเหมือนเดิมครับ อ่า เขียวเหมือนเดิมนะครับ หญ้าก็ ตายเรียบนะครับ หญ้าใบแคบนะครับจะตายจะตายดีกว่าหญ้าใบกว้างนะครับ มันก็จะมีผลกระทบ ผลกระทบนะครับก็จะมีในบางส่วนของใบนะครับ ใบที่โดนโดนยาใบด้านล่างครับ นะครับ โดนใบข้างล่างครับ ต้นไหนที่ แข็งแรงก็ไม่เป็นไรครับ เห็นไหมครับในร่องก็ ไม่มีหญ้าขึ้นครับ ตรงนี้มันไม่คุมด้วยนะครับ ถ้ามันไม่คุมเนาะว่าหญ้าเกิดขึ้น เกิดดีมากเลยแหละครับ แต่ทีนี้เราผสมยาคุมนะครับผสมยาคุมก็ ก็ช่วยได้ประมาณนึงนะครับ ช่วยได้ประมาณนึงนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ฝนนะครับฝนทิ้งช่วง ไปสองอาทิตย์แล้วแหละนะครับสองอาทิตย์แล้วครับ ก็มีคนคอมเมนต์มาถามว่า รีวิวให้ดูหน่อยได้ผลไหมนะครับก็ รีวิวให้แล้วนะครับ นะครับ หญ้าก็ไม่มีครับ ก็ผมก็ว่าถือว่าได้ผลนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ ท่านผู้ชมที่ช่วย คอมเมนต์มานะครับช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับผม ก็วันนี้บ่าวก๊อฟก็ พา มาชมแปลงที่บ่าวก๊อป ฉีดยานะครับฉีดยาฆ่าหญ้าผสมยาคุมนะครับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพด้วยสารจับใบนะครับ ตามที่เดินเดินดูก็ไม่เห็นมีหญ้านะครับ ตรงที่เอ่อ มันที่มันไม่คุมครับ ถ้าตรงคุมไม่มีแน่นอนแหละครับ แต่ที่ที่พาท่านผู้ชมมาดูคือดูตรงที่มัน อ่าสำปะหลังของเรา มันไม่คุมครับ ว่ามัน มีหญ้าเกิดขึ้นไหมนะครับอ่า ครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับขอบคุณครับผม